สวัสดีครับผมรักชาติศิริชัยนะครับคงจำกันได้นะครับเจ้าของงานเพลงฉันทนาที่รักรักข้ามคลองแล้วก็อีกหลากหลายผลงานเพลงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ ไทคัวมิวสิกนะครับซึ่งมาทำผลงานเพลงใหม่ นั่นก็คืองานเพลงที่กำลังจะ ออกสู่สายตาประชาชนนั่นก็คืองานเพลงที่มีชื่อว่า พรรษาเดียวก็เบี้ยวกันเป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวที่รักกันนะครับ หมายมั่นปั้นมือสัญญากันไว้ว่าไปบวชสักหนึ่งพรรษาแล้วก็จะสึกออกมาขอแต่งงานแต่บังเอิญว่าในช่วงที่ ฝ่ายฝ่ายชายนะครับกำลังบวชอยู่นั้น ฝ่ายหญิงก็ได้แต่งงานสักกลางพรรษา ก็เลยเกิดเพลงนี้ขึ้นมานะครับพรรษาเดียวก็เบี้ยวกันทำไมถึงรอไม่ได้ ไหนบอกว่าสัญหญิงสัญญาว่าจะรอกันแค่หนึ่งพรรษายังรอไม่ได้ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องของผมเองจากบริษัทไทคัวมิวสิกนะครับฝากไปด้วยครับงานเพลงพรรษาเดียวก็เบี้ยวกันติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ
ไปใส่กลอนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบ หน้า